คลิปนี้พามาเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศเสียงน้ำ ไปครับไป มาเล่นน้ำน้ำกันครับ สวยงามอยู่ครับ ครั้งแรกครับพี่น้อง ที่มาครับ อยู่การครับพี่น้องอยู่การ
เวลาว่ามันมีน้ำแบบนี้เด้อยางจะมียาง
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น น้ำใสเป็นตะเล่นอยู่ครับ
เอาแต่แถวเหนือจ้า
ฮอดแล้วครับพี่น้องมองเลนครับ สวยงามเลยพี่น้อง เออเด็กเด็กหน่อยบ่เคยพ้อน้ำ ได้เด็กหน่อยบ่เคยพ้อน้ำ ครับบรรยากาศโอ้ บรรยากาศดีครับ น้ำเย็น ใสงามครับพี่น้อง ใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวเบิ่งครับ น้ำตกสวยๆครับพี่น้อง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น กาญจนบุรีครับพี่น้อง สวยงามครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวครับพี่น้อง ตกงามๆน้ำเย็นๆ เอาขอบคุณที่รับชมครับพี่น้อง